สำหรับ episode นี้ทางช่องรักษ์ บุญมีครีเอเตอร์นำเสนอในหัวข้อคลิปที่ว่า ความทรงจำที่ไม่เคยลืม โอปอลสุชาตา รำลึกถึงเด็กสาวทั้งสามและครอบครัวที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้
นับตั้งแต่ที่ฉันได้รับตำแหน่งมิสเวิลด์ที่นี่ เมืองนี้ได้กลายเป็นสถานที่พิเศษในใจของฉัน และเมื่อมีการสูญเสีย ฉันก็รู้สึกเจ็บปวดใจ ในวันแรกที่ฉันมาถึง ฉันมีโอกาสเยี่ยมชมร้านไข่มุกที่สวยงามที่ชามิน่า ฉันรู้ว่ากรุงเทพเป็นเมืองแห่งไข่มุก เช่นเดียวกับบ้านเกิดของฉันในประเทศไทย ดังนั้นฉันจึงต้องการไม่เพียงแต่สนับสนุนชุมชนท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานทางวัฒนธรรม ระหว่างบ้านเกิดแรกและบ้านเกิดที่สองของฉันด้วย ฉันมีเวลาที่ดีมากที่นั่น ลองใส่ไข่มุก และออกแบบลุคกับทุกคนในร้าน โดยลืมความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไปหมดแล้ว ก่อนที่ฉันจะออกไป เด็กผู้หญิงบางคนขอถ่ายรูปกับฉัน เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ในชุดสีขาว แม่ของเธอบอกฉันว่า เธอตื่นเต้นมากที่รู้ว่าฉันจะมาเยี่ยม และขอให้แม่หาชุดให้เธอใส่ เพื่อให้เธอดูสวยเหมือนฉัน แม้ว่าเธอจะดูสวยงามไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรก็ตาม และเด็กผู้หญิงที่อยู่ทางขวาของฉันก็ตื่นเต้นมากเช่นกัน ฉันบอกเธอว่าฉันมีชุดลายม้าลายเหมือนกับเธอในกระเป๋าเดินทาง และหลังจากงานเทศกาลฉันจะกลับมาเยี่ยมเธอในชุดนั้นเพื่อให้เข้ากับเธอ แม่ของพวกเขาไม่ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับฉัน เธอจึงวางแผนจะถ่ายรูปกับฉันครั้งต่อไปที่เราพบกัน ก่อนที่ฉันจะออกไป พวกเขาเชิญฉันเข้าไปในบ้านของพวกเขา ซึ่งอยู่ด้านหลังร้านของพวกเขา แม่ของพวกเขากำลังทำอาหาร และมีกลิ่นเหมือนบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก จากนั้นเราก็กล่าวคำอำลา และสัญญาว่าจะพบกันอีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่เด็กผู้หญิงสวยงามทั้ง สาม คน และสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาอีก สิบเจ็ด คน เสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ฉันไม่มีคำพูดที่จะอธิบายความเจ็บปวดใจของฉัน พวกเขาเชียร์และอธิษฐานให้ฉันด้วยความรักและความหวังมากมาย และใจของฉันก็แตกสลายที่พวกเขาไม่มีโอกาสได้เห็น และเฉลิมชัยชนะของเรา เรื่องราวของพวกเขาจะอยู่ในใจของฉันตลอดไป และการอธิษฐานของพวกเขาสำหรับฉัน จะเป็นแหล่งที่มาของความหวังและกำลังใจตลอดทุกย่างก้าวในชีวิตของฉัน ขอให้ดวงวิญญาณของพวกเธอได้พักผ่อนอย่างสงบในสวรรค์ ขอให้จิตวิญญาณของพวกเธอได้รับการชี้นำด้วยความรักและความเมตตาของพวกเธอ ขอให้เราได้พบกันอีกครั้งในชีวิตหน้า
Since I was crowned Miss World here, this city holds a special place in my heart. And when there is a loss, my heart aches for it. The first days I arrived, I had the chance to visit a beautiful pearl shop at Charminar. I knew that Hyderabad is a city of pearls, just like my home back in Thailand. So it was my intention to not only support the local community, but also to showcase the cultural combination of my first and second home.
I had a wonderful time there, trying out the pearls and designing the looks with everyone at the shop, forgetting about all the tiredness I had from my flight. Before I left, some girls asked me for a picture. The little girls in white, her mother told me she was so excited knowing I was visiting that she asked her mother to find her a dress to wear so she'd look as beautiful as me. Although she already looked beautiful no matter what she wears. And the girls on my right were just as excited. I even told her I have got the same zebra pattern dress in my suitcase, and after the festival, I would come back to visit in that dress to match with her. Their mother didn't get the chance to have a picture with me, so she planned to take one next time we meet. Before I left, I was invited into their house, just right at the back of their shop. Their mother was cooking and it smells just like how a home full of love would. Then we said goodbye with a promise that we will see each other again. Unfortunately, these three beautiful girls and seventeen of their family members lost their life in a fire that happened on May eighteenth. I have no words to describe how my heart aches for them. They were cheering and praying for me with the so much love and hope, and my heart breaks that they didn't get the chance to witness and celebrate our victory. Their story will forever be in my heart, and their prayers for me will forever be my source of hope and encouragement through every step of my life. May your souls rest in peace in paradise. May your spirits be guided by your love and your mercy. May we meet again in our next life.